ับสบายดีเด้ออยพี่น้องเบิรสุขสุขน้องบรรยกามาผมมาพ่อกับน้องพงอยเองแล้วฝอยพี่น้องม,ม,องมาเน,นี่ยทางน้องพองศ์ก็มาเรื่งองทาง,าอ,งอ่าเรื่องน้องแตงมาเนาะหรือว่าอันยังเหนื่อยหืออันน้องเนาะฝอยพี่น้องเนาะอันอยู่สามกันจะเฉลี่นนยแบบไหนฝอยพี่น้อง,งเนาะโดยโอเคเนาะทางน้องพงศ์ก็จะพาฝอยพี่น้องไปกันเลยเนาะฝอยพี่น้องไปกันเลย สบายดีสบายดีสบายดีาสังกสงเตไรสังเกตอะไสระสระสไปซื้อมาอีกไปซื้อให้เจ้าอันนึ่งของเจ้าไปซื้เสียเราสระสระสลีดีสลีสระสระเอาน้ำเย็นมาเยอยากกินน้ำเย็นน แม่เล้ยงว่นแม่เลี้แ <Tamam> ม่ล่าล่ะแม่ก็เปิดได้แม่ก็เปมาว่าแม่เลยกงแม่ด้วยสงแสนไปสงแสนกี่มาส่งแสนบาทแล้วเนาะสงแสนกี่ ไปเนี่ยน <those> ี่้าหน้ากระปกมเื่อก็เลนเผ่ินพ่าง่นเนาะเลยไ่าตัดกที่เลี่นไาไป็ัดปาเี้ยงนคนอย่งแบนไง เนาะเป็นค้งคู่นี่เตินเินปากอออคือกันเตินก็เลยอยากถามน้องมูกพราะว่าเป็นคือกันเอิมตใจอ่ไรเนี่ยาตัดย่ลาว์ทางนี้ไปาตัดยุพงโมอาหารียังกันเดือนตีสองพันสิเีดเดือนหนึงขาตัดยุ่ง เัินลงันธ์่งนใสองเี่าแหละหนึ่งปองีไเดบางโมโอ่านได้กตลงผลิต่ได้เนาะเล็กเราอ่านได้ได้ประมาณเนาะเลขเราหูเนาะหนึ่งสองสามสี่อันนี้แม่งที่แพสลงหนึ่งเลยอันนี้เลขอเนาเด็เ็เนาะ แล้วหูเลขกแม่มาเลขนึงก็ต้องนะเลเลย่างตสองต้องเลอกนี้โอเคแ้่ทานเลขูน้องอันได้ป่เลขกูทั้งหมด่าเลขหนึ่งก็เลขสองหนึ่งก็เลขนะแบบบวกย้อนบลิบบวกทัมงหมมันติดกันนะสัหมดสองติดกันสอสองเอด่อ้สองสอเราได้เนาะถ้าสองกับหนึ่งด้จ้ะสอสองอ แลหูเนาะเล้ยัหูเนาะแต่ว่าพยัญชนะได้สะคถูสอนเนี่ยแบบว่าบวเขาใจไนไดนะสอนสอนให้หมอบวเขาใจไนไดเลขหนึ่งติดกันเราบเขใจอยู่ก็ได้ถามห้งงถามถึงงเอาถามงงอีกอันหนึ่งไหมยังอยากถามสมมทั้มดเลขแปดทั้งหน้าเลขเจ็ดทั้งหลังเลขแปดเจ็ดะเก้าสองโตเด็ได้เอเน่ย กันเลนอนเลยก็ได้นอนกับมีหมอนเด้มีอยู่หมอนดเต็มอยู่เต็มเนนี่พยัญชนะพยัญชนะตัวนี้แม่เดี๋ยวมาสอนนะนาจะปีนถึกแล้วถึกแล้ว ก็ไข่ไข่พกหเลเหรอเดี๋ยวเขาเลยเขียนตรงนี้เลยหมเลพยัญชนะมันมีเก็ตพยัญชนะไามีเกตัวาระดาระเลยเอาปึนมาเก็บหัวเก็บหัวและนี่ยเดี๋ยวดขวนี้ได้เนี่เนดเขียนเลยล่ะ สองอ้าชอบเป็นคื Naruto, y, like, ้แปบนี้ยเปนเียพยัญชนะคนชอบเจโตเย็นนอนไลน์บ่ะ่นอเย็นนอนลน์เยนโลกร่องอันี้มอะไรแบบเรียนามามาีดีดแต่มี้น้องมูค่ะอ้วเข้าไปยอได้ีีีได้่ะอาแบบายยนเด้เ่ะ อมา๋อขยันตัว okay. น oh, uh, oh, oh, ี้มามาดูนี oh, ่หลังจากจะเป็นแล้วเนาะมันจะมาประกอบใส่เป็นแบบนี้เฮ้ยเขาอยากได้ให้น้องละน้อยเนี่ยเขาอ่านไหมึงก็เขาอ่านมึั้ยในขียนมุเป็นอยู่นะเอาเอาไปให้น้องละน้อยให้แล้าหัดเขียนมึงดูนี่ดู สิบพันคือเขียนเขาแปะเขาแปะนอนบทที่หนึแตัวบสที่หนึาวต้าอี้กเอัน้าวเั้มานมาเี้อน้าแนมน้เนเนนนั่นเตอตีไ้ค่ะอีอ มามาขาดินนีน้องทงก็อยู่ล้างกล้องแล้วเราเบิดบุ้เฮียนกระปูเอานองทงมาเฮียนกับหนอ,นนอหหงโบควา,า,า,ากันบูกระตาานี่าานี่มานี้เเหี้มันเห็นห,นหนลังกัน <c oughs> <c oughs> นั่งแล้วนะสีเป็นีย่าเร็วเกระ<อ>ดานเ<ะ>งกระดางากระดานกดา ซีไสซ์สอนเอาไปสอนน้องโครงนั้นนมาเวลาเอื้องเงือนมาให้ลางเขียนให้เจ้าเบืกกระดานค่งามเนาะกระดานใหญ่มาปเลยมีไะตรก็เขียนเขียนให้เแล้วมีระเปิดมากระดานก็แกะกล่องเลยแกะเลยแกะกล่อง

ไมลาตลอดแต่บาเลิกการเนาะเลิกการละสีโรหาเพิ่มละสิให้เรียบบ้านเพิ่นแต่ละมือแต่ละมือเฮดเบียงเปลี่ยนเฮดเบี้ยงชั่งอยู่เนาะอนบันไดมีเฮดเียอคู่เฮดเียงเด็กู้เฮดเียงนี่ยู่เฮดเบี้ยงในเวลานี่คู่เฮดเียงใช่เดงาง รา,านไหนก็่องเเห็นสักนอยนนี้ก็สิเ้เลของสาเนียยเกับกองน่เสัก,สสก,สก,กอกนิแล้วคันเจ้านเจ้าเริ่มเจียนันเฮียนันพยัญชนะพยัญชนะมันจะมีส,สหตัว

ข้างนี้เจ้าต้องเขียนแบบกอไก่ขอไข่ไปเลยนะกไก่ขอไข่เด้นเลยเขียนเขียนความหมายตามหลักสูตรสันปลาตัวนษาปีที่หนึ่งจอเสือหมายถุงนอนผีช้อนเต้าช้อนน่องช้อนน่งไอ้เอื้อเอเล่เอาน้องซีซ้อนอ้ายเนาะตอนนี้ น้องพี่ซ้อนแหย่ไอ่ตนระบบสหสิยใส่ใส่ตัวยังเงนจเป็นาแหย่ไอนั่งน้ำไอยืไอเข่าก้องผขาได้ไอ่นั่งจะหัน้องเขางายตอนนั้นเดี๋ยวใส่เสาต่อนงูก็ได้ตอนนี้ตอนนี้กำลังจดไห่นงูน้องน้องี่เดาเย็นน้อยไข่นี้นะใช่ไข่ไข่ จอจ่อเสียงสามเดียวสิจุดยันสนะก้าเมยแเมวตลงเนาะร์บาจอตาขอถงกตาตากนังสือนป่าปลานรองเตียนบ้งไหมเนี่งานเดี่ยเราเป็นคนงานกินบ้านอานนีุ่ณี่็นยา แม่ไม่ก็ได้ไดไ่ก็ได้ตันไก่ตวไก่ตัอนอไก่ปอน้อเสือสาวสายยนยมตัวตาโพสุงก็ไก่ก็ไก่พอไก่ช่ชนะทุกตอวจะต้องจะต้องได้ฉได้ึใจเลนะเราโมอามออาเมอใส่เอ้ แอลโมเมียวาานาดกับมาต่อกับมาหลังอีกแชนแนลโมเมียวนี่ไม่รู้ไก่เอ้ยนี้ไก่เนาะตุกไก่มันมาจากตุกอฉลาตุกอกับปลาพอควายโจชซสละยังไงสไลโซซาสโดเด็ะ เอะสะะกขสละอถูอะไยังไงสอาเอาบอเบสลี่สะิตาพอฝสระเอาพอฝนสละอําสละเอีสลับยสลัยอ้าสลูเอาเป็นเสยเยสขอหาโอโอขอเหยืตัวนี้เันหเิมาโรดาดาอันนี้อีกทีปลาลอยลึตู้ขดขด ปลาอยู่ในน้ำขาถอไดลมันเริ่มรอดนะสมุนไพรพ่อก็น่าติมาแต่ขอนอยู่เพิทอดมนมีว่าน่งกับพิวอยู่ของอะไรวะผ่มีเปลือกมีสีเขียวผมมีเกี่ยวมันนี่เกี่ยวตรงนี้นางคําพิวผมมีน้องพอสอบวมมีของวัหนึ่งแล้วของวันหนึ่งแล่วาชาลาวแต่มันโมเมนต์เพตัวนี้อันนี้เพิ่มมันออกใหม่ อึงว่มันดึงมันมันออกไม่ออกเป็นสลากนั่นเลยเลยมันมีน้ำธรรมดาคือว่นมีบ่หาบึ้มลูกพอไก่ก็เลยไปหัวมันน้ำคัมพิลึงแมวเขาหน่อยมันบ่จ่อยยังแบบ่ได้นั่นคัมพิวลึ้มมันนั่งเดี๋พอดงภาษาเรา นางกำพิวเลียนแมวเขาหน่อยมันก็จอยเดียวเหมือนแบบทุบมันแดงตาเีเนเออลวดเคียงคือลวดโเดดวยาเจ้าตามันฉวยตนใช้ไมนมดมันมาวนตอนเราปินเขาเ้ามาแล้วยาจ้อง่าเล่นสินจุ้อไปเาียนาเขาุยซะสีดกินมือมันไปเองมือมันเขียนไปเลยแบบคอยนองเ ฟูหนึ่งยูตนนี้แมนนแนไหมตัชีจะเปลี่ยนลงเลยรอยู่ภูมตนี้เป็นไก่ลงูหนึ่งยูในุ่มไม้แล้วก็ุ่มไก่รีอยูุ่่มม่ยงมัน็อยู่จาตาาใจะแต้มตามเลยสุ่มไก่่ะเช่นตตุค้ำแขง

บ่มีนอนมีแต่ลูกอย่างเดียวตอนนี้ไปงานไปเลยไปเขียนเสร็จหนึ่งอห้น้องเน่ยเป็นสวนพอแล้วทอนนี้กันคิดอะไรโจ๊กลิดอ่าสบายดีนะคลิปแล้วสบายดีเอาปืนโตนะโอเคน้องไปที่น้องเนาะแตทาน้องทน้องคิดอะได้จ๊กนะน้องไปที่น้องแต่ปุ่นปุ่นนะแสดงวิธีเดี่วปุ่นปุ เี๋เบิ่งคลิปของเฮาท่องมันจะจนจบคลิปความเข้าหน้านะนะอนุโทนก็ขอให้แม่ FC อยดีแฮงเฮเจอกันตรงไทยอย่างนี้เด้อเฮียแล้วเด้อทางลงนะเด้อค่อยโอเคเพี่น้องทางงก็สิได้จบแล้วสวัดี